เราจะพาไปเที่ยว Mount Charleston กันนะคะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Mount Charleston กันแล้วนะคะ ไหนกีตาร์ กีตาร์ are you okay ดูพี่สไลด์ดูพี่สไลด์ ดูพี่สไลด์ซะ ต้นไม้ น้องด้ากำลังจะเล่นสไลด์ โอเค let's go ไว้แล้ว นี่นะคะเด็กๆก็มาเล่น snow ดูเดี๋ยวนี้แล้ว be careful นะดิ ดี be careful นะ be careful เด็กๆลงไปข้างล่างนะคะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เราจะมาดูพี่ไคล่าพี่อลิซา พี่อลิซากับ ชนะแล้ว ตอนนี้นะคะน้องดาก็
อยากทำ snowman กับพี่ลิซ่า
โอเค พี่ลิซ่ามาทำ snowman กับน้องเร็ว เข้ามา build snowman อ๋อ it's hurt มือพี่เย็นอยู่ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเล่น snow กันอย่างสนุกสนานกีตาร์หนาวไหมลูก เดี๋ยวกระดาษเช็ดชู่มาปะน่ะในถุงสีชมพูน่ะมี กระดาษเช็ดชู่
โอ้ย
เสือ นี่นะคะน้องด้ากำลังจะเล่นสไลด์ โอเค let's go ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ว้าว My God นี้นะคะน้องวีด้าก็กำลังจะสร้าง snowman นะคะ
พี่ลิซ่า
หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ เอาหมวกใส่ไว้เอาหมวกใส่บนหัวไว้ ก็ไม่หนาวมาก ตอนนี้คนก็จะเริ่มเยอะแล้วเพราะว่ามันเริ่มสาย ก็มาเล่น snow กันเลย จะสำเร็จหรือเปล่า snowman พี่วิด้าจะสำเร็จไหมเนี่ย ฮะ
ใส่หมวกให้หน่อย
ชึบ Lisa, what are you doing? Build the snowman? Wow, is you cold?
Kind of.
Huh?
Kind of.
Candle? Okay, candle. เดี๋ยวเราจะไปดูพี่อลิซาสร้าง snowman กันนะคะ ดูซิว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แล้วเอาอะไรมาเป็นตา Is I snowman?
I'm gonna look for that.
โอเค โอเค
คลิปวิดีโอของน้องด้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย